อาตมา รู้จักกับ ผู้ที่เสพยาแล้วเคยเสพยาหลายคน นะที่มาบวชในวัดก็เยอะ นะ คนเหล่านี้เนี่ยนะ เขามีความปรารถนาที่จะเลิกยา เพราะเขารู้ว่ามันไม่ได้ช่วยเขาเลย แต่ว่าเขาก็ พ่ายแพ้นะต่อ ฤทธิ์ยา คนเหล่านี้เนี่ยนะ และอาตมาเชื่อว่าโยมเนี่ย ก็ มีการต่อสู้ข้างใน และบางครั้งก็รู้สึกว่าสู้ไม่ได้ นะ ยอมแพ้มันไปเถอะ ชีวิตนี้เนี่ยเราหมดหวังแล้ว อยากจะให้กำลังใจโยมนะว่า ปัญหาแบบนี้เนี่ยกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ พุทธเจ้าตรัสว่าเนี่ย ธรรมทั้งหลาย หรือสิ่งทั้งหลายเนี่ยมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นประธานสำเร็จได้ด้วยใจ นะ กำลังใจเนี่ยของเราเนี่ย มันจะช่วยทำให้เนี่ย พวกเราเนี่ย สามารถจะเอาชนะยาได้ แม้มันจะมีเสียงมันจะมีการเรียกร้องภายในที่ทำให้กระหายอยากจะเข้าไปหามัน แต่ว่าให้เชื่อเถอะว่าเนี่ย คนทุกคนเนี่ยนะ พวกเราทุกคนเนี่ย มีความสามารถที่จะเอาชนะมันได้ ต้องอาศัยใจที่เข้มแข็ง นะอย่าเห็นแก่ ความทุกข์เฉพาะหน้าเพราะว่าตอนที่เลิกใหม่ๆเนี่ยมันจะทรมานมาก ไอ้ความทรมานเนี่ยมันทำให้หลายคนเนี่ยกลับไปหายาใหม่ นะ แต่ถ้ายอมอดทนนะ ยอมต่อสู้กับมันแม้จะเจ็บปวดอย่างไรก็ไม่ยอมท้อถอย ในที่สุดเนี่ยเราก็จะสามารถเอาชนะมันได้ แต่ว่าการเอาชนะมันเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะชนะเด็ดขาดนะ ใจอ่อนเมื่อไหร่มันก็เข้ามาครอบงำจิตก็ต้องเข้มแข็งต้องมีสติ และที่สำคัญคือต้องมีสิ่งแวดล้อมที่ดี นะ พยายามเปลี่ยนสิ่งแวดล้อม นะพยายามห่างไกลจากเพื่อนที่ชักชวนให้เราติดยา หลายคนเนี่ย เสพยาเพราะต้องการการยอมรับจากเพื่อน เพื่อนเขามีบุญคุณกับเรานะเขาชักชวนให้เราเสพยา เราก็ใจอ่อนเพราะถ้าเราไม่ทำเขาไม่ทำตามใจเขาเขาก็ไม่ยอมรับเราเราก็ไม่มีพวก แต่เชื่อเถอะว่าเนี่ยคุณจะมีเพื่อนมากมายนะที่พร้อมจะ ต้อนรับคุณ นะ บางครั้งเนี่ยก็จำเป็นจะต้องใจแข็งบางครั้งจำเป็นจะต้องหันหลังให้กับคนเหล่านี้ นะ ถ้าคุณมีซิมนะบางทีต้องเปลี่ยนซิมด้วยซ้ำเพื่อว่าเขาจะติดต่อคุณไม่ได้ นะ ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะตัดญาติขาดมิตรกับเขาแต่ว่า ต้องขอวางระยะห่างจากเขาชั่วคราว หันมาอยู่สิ่งแวดล้อมใหม่ หันมาคบเพื่อนใหม่ นะ และอย่าไปคิดว่า คุณไม่มีดีแล้วนะ ถ้าคุณเริ่มต้นใหม่เนี่ย คุณจะสามารถสร้างสรรค์ความดีสามารถที่จะสร้างชีวิตใหม่ ให้เป็นที่ยอมรับของสังคม มีคนที่ยังอยากจะต้อนรับคุณจริงใจกับคุณอยู่มากมาย เพียงแต่คุณอาจจะไม่รู้จักเขา นะ ให้โอกาสเขาที่จะช่วยเหลือคุณ นะ แล้วก็ขณะเดียวกันต้องอดทนบาง ครั้งอาจจะเจอคนที่เขาไม่เข้าใจคุณ ก็ต้องอดทน อย่าให้ ความรู้สึกลบของเขา มันทำให้คุณท้อแท้ นะ เขาจะมองคุณอย่างไรเนี่ยเป็นเรื่องของเขา สิ่งสำคัญคือคุณต้องมั่นใจในตัวคุณนะ จะต้องเชื่อในศักยภาพของคุณและต้องเชื่อได้ว่า ชีวิตของคุณเนี่ยคุณต้องสร้างด้วยตัวคุณเองไม่ใช่ ปล่อยให้ชีวิตของคุณเนี่ยอยู่ในบงการของสายตาคนอื่น เขาจะมองคุณอย่างไร เหยียดหยามคุณอย่างไร เป็นเรื่องของเขาอย่าท้อแท้อย่าท้อถอย นะมั่นใจในตัวเอง แล้วคุณจะสามารถสร้างชีวิตใหม่ได้มีหลายคนเนี่ยที่เขา มีชีวิตใหม่ที่เป็นสุขสำเร็จ เพราะเขาเข้มแข็งพอ เพราะเขาไม่แคร์สายตาคนอื่น แล้วถ้าคุณเข้มแข็งคุณประสบความสำเร็จสักวันหนึ่งเขาจะมา ก้มหัวให้คุณ นะ มันชีวิตเนี่ยอยู่ในมือคุณนะอย่าปล่อยชีวิตคุณเนี่ยอยู่ในกำมือของคนอื่น มีโอกาส ที่จะสร้างชีวิตใหม่ อย่าท้อแท้เข้มแข็งมั่นคง แล้วชีวิตคุณก็จะ พบกับความสุขและความสำเร็จในที่สุด